สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับวุ้นแฟนซีอีกแล้วนะคะ วันนี้วุ้นแฟนซีเอาไอเดียสงกรานต์มาฝากค่ะ วันนี้นะคะ น้ำอ้อยจะสอนเพื่อนๆทำเค้กวุ้นสงกรานต์ง่ายๆนะคะ เอาไว้ไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่กันค่ะ ก็อุปกรณ์นะคะจะมีพิมพ์ปอนนะคะ เป็นพิมพ์ปอนแล้วก็มีพิมพ์ดอกค่ะ เป็นพิมพ์ดอกแก้วนะคะ จากร้านคุณแพรค่ะ แล้วก็พิมพ์พวงมาลัยค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เป็นพิมพ์พวงมาลัย วันนี้เราจะทำเป็นเค้กพวงมาลัยสงกรานต์นะคะ เพื่อเอาไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูวัตถุดิบและส่วนผสมของวุ้นกะทิกันเลยนะคะ ก็จะมีน้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ กะทินะคะ กะทิกล่องหรือว่ากะทิสดก็ได้ค่ะ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ผงวุ้น หนึ่งช้อนชา เกลือป่นเราจะใช้อยู่ครึ่งของครึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลทราย แปดสิบ กรัม เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เทน้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ลงไปในหม้อเลย เสร็จแล้วก็เทผงวุ้น หนึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนให้ผงวุ้นละลายเข้ากับน้ำเปล่า แล้วแช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ เพื่อรอให้ผงวุ้นอิ่มตัว หลังจากที่ผงวุ้นเริ่มอิ่มตัวแล้วนะคะ เราก็นำมาตั้งไฟค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผงวุ้นจะละลายหมดเนาะ นี่ค่ะ พอผงวุ้นละลายหมดแล้วก็จะได้น้ำวุ้นใสแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมกะทิค่ะ เทลงไปเลย กะทิ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ คนให้กะทิกับน้ำวุ้นเข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเติมน้ำตาลทราย แปดสิบ กรัมค่ะ เทลงไปเลย เกลือป่นนะคะ ครึ่งของครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเกลือและน้ำตาลทรายจะละลายหมด หลังจากนั้นเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ เอาละค่ะเราก็มาดูอุปกรณ์นะคะว่าเราจะใช้อะไรบ้างวันนี้เนาะสำหรับทำเค้กวุ้นสงกรานต์นะคะก็จะมีขันเงินใบเล็กๆแบบนี้นะคะแล้วก็เซตพวงมาลัยแบบนี้เนาะเป็นพิมพ์ซิลิโคนนะคะแล้วก็พิมพ์ซิลิโคนดอกแก้วค่ะแล้วก็ฐานเค้กปอนด์นะคะสีผสมอาหารวันนี้เราจะใช้อยู่ทั้งหมดแค่สามสีเท่านั้นนะคะมีสีแดงสีฟ้า แล้วก็สีเขียวเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะเอาละค่ะเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะแล้วก็ตักแบ่งวุ้นกะทิมาค่ะก็จะมาผสมสีผสมอาหารสีเขียวนะคะคนให้เข้ากันนะคะถ้าเพื่อนๆไม่ทำพวกดอกไม้ก่อนเพื่อนๆก็สามารถทำฐานเค้กก่อนก็ได้นะคะเอาละค่ะเสร็จแล้วเราก็จะมาบีบเนาะบีบวุ้นกะทิสีเขียวมาค่ะดอกแก้วนะคะวันนี้เราจะทำวุ้นดอกแก้วเนี่ยเป็นวุ้นดอกแก้วสีขาวเนาะแล้วก็ใช้เกสรสีเขียวแล้วก็ใบสีเขียวนะคะนี่แล้วก็หยอดลงไปตรงเกสรก่อน เสร็จแล้วก็มาหยอดตรงรูปใบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาแต่งลวดลายนิดนึงเนาะให้วุ้นพวงมาลัยของเรานะคะนี่เราก็จะหยอดเป็นหลุมไป สี่หลุม จะหยอดทั้งหมดอยู่สี่ด้านนะคะเอาที่มันตรงข้ามกันเนาะเพื่อเพิ่มความสวยงามขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาหยอดใบของดอกแก้วค่ะ เอาละค่ะพอเราหยอดสีเขียวหมดแล้วนะคะก็ตักแบ่งวุ้นกะทิมาเล็กน้อยนะคะทีนี้เราก็จะมาทำในส่วนของดอกกุหลาบเนาะที่ห้อยอยู่ตรงท้ายนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาหยอดลงเลยค่ะ นี่ค่ะเราก็หยอดไว้เอียงไว้นะคะเอียงให้ได้อยู่ในระดับที่พิมพ์เขาให้มาเนาะแบบนี้เราก็จะรอให้วุ้นกุหลาบตรงนี้เซ็ตตัวก่อนนะคะ เอาละค่ะตอนนี้วุ้นดอกกุหลาบเนาะตรงท้ายอุบะก็เซ็ตตัวแล้วนะคะแล้วก็เอาวุ้นกะทิมาค่ะเราก็จะทำดอกแก้วเนี่ยเป็นสีขาวนะคะก็หยอดวุ้นกะทิสีขาวลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาวุ้นกะทิสีขาวเนี่ยหยอดลงในตรงพิมพ์พวงมาลัยค่ะแล้วก็ใส่ตรงนี้ด้วยเป็นอุบะเนาะตรงท้ายนะคะนี่ นี่ค่ะพอเราหยอดเต็มพิมพ์เรียบร้อยเนี่ยเราก็จะพักไว้นะคะให้วุ้นทั้งหมดเนี่ยเซตตัวก่อนค่ะเสร็จแล้วเราถึงจะนำเข้าตู้เย็นนะคะ เอาละค่ะตอนนี้เราก็จะมาทำในส่วนของฐานเค้กนะคะเราจะทำฐานเค้กวุ้นเป็นสีฟ้าค่ะแล้วก็ตักแบ่งวุ้นกะทิมาเลยนะคะเราจะไม่ทำสีเข้มเนาะเราจะทำสีฟ้าอ่อนๆนะคะ นี่เราจะไม่ทำฐานสูงนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะวุ้นแฟนซีก็จะทำฐานเนี่ยไม่สูงมากเพื่อจะเป็นตัวอย่างให้เพื่อนเท่านั้นเองนะคะแล้วก็เพื่อนๆยังสามารถเอาไปต่อยอดนะคะทำขายในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ได้ด้วยนะคะหรือว่าจะทำฝากญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะคะนี่ก็เป็นวิธีสอนทำวุ้นแบบง่ายๆนั่นเองนะคะนี่เสร็จแล้วเราก็เทลงไปเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้วุ้นทั้งหมดก็เซตตัวแล้วนะคะ เราก็นำมาแช่ตู้เย็นในช่องธรรมดาค่ะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็นำฐานเค้กนะคะออกมาก่อนเนาะ แล้วก็เพื่อนๆก็หาที่ใส่มานะคะ จะเป็นกล่องเค้กหรือว่าเป็นจานก็ได้นะคะ ถ้าเราทำอยู่บ้านเราก็ใส่จาน นี่เราก็คว่ำพิมพ์ลงนะคะ แล้วก็ใช้ไม้เนาะ ดันๆเข้าไป นี่หลุดออกมาแล้วค่ะ นี่เสร็จแล้วเราก็วาง เอาละค่ะ ทีนี้เราก็จะมาประกอบหน้าเค้กวุ้นของเรากันนะคะ ก็นำวุ้นทั้งหมดนะคะ ออกมาจากตู้เย็นเนาะ ก็จะมีพวงมาลัยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน นี่ ออกหรือยัง ออกหรือยัง นี่เราต้องใช้มือช่วยนิดนึงดัน นี่ค่ะ ตรงนี้ที่เราหยอดสีเขียวๆจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็แกะตัวนี้มา เป็นอุบะนะคะ อุบะของวุ้นพวงมาลัยของเรา นี่ เราก็วางค่ะ แบบนี้ อ่า ทีนี้ก็มาถึงตอนสำคัญนะคะ ก็คือเราจะเอาขันเนี่ยที่จะใส่น้ำขมิ้นส้มป่อยนะคะ เอาไว้ดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ เราก็กะวางเลยว่าเราจะวางลักษณะไหนให้มันสวยงามเนาะ ซึ่งเราจะเอาวุ้นดอกแก้วนะคะ วางแบบรอบๆ หรือว่าวางตกแต่งให้ดูสวยงามนั่นเองค่ะ นี่เราก็ทำอยู่ประมาณสี่เซตนะคะ วุ้นดอกแก้วเนาะ นี่ก็แกะออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ หลุดออกมาง่ายดายมากนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราก็มาวางเนาะ วางขันกัน แล้วก็มาดูว่าเราจะวางวุ้นดอกแก้วยังไงให้มันสวยงามนะคะ นี่ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียเนาะที่ทำง่ายๆนะคะ ก็ขยับตกแต่งให้ดูสวยงาม ทีนี้นะคะ ตรงนี้เราก็จะเอาวุ้นดอกแก้วเนาะประดับแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่นี่มันจะเป็นขาวล้วนหมดเนาะ พอดีเรามีดอกกุหลาบอยู่นะคะ เราก็สามารถเอาดอกกุหลาบเนี่ยวางก็ได้นะคะ แบบนี้ แต่มันใหญ่ไปเราก็เอาวางตรงนี้ก็ได้ นี่ให้มันดูสวยงามเพิ่มขึ้นนะคะ นี่ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาน้ำเปล่านะคะ มาเทค่ะ นี่เทลงในขันแบบนี้ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ ดอกคำฝอยนะคะ หรือว่าที่เขาเรียกข้าวมิ้นส้มป่อยเนาะ เอาไว้ดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ เราก็ใส่ลงไป ก็จะเป็นเดี๋ยวสักแป๊บนะคะ จะเป็นน้ำสีเหลืองๆเนาะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับวุ้นเค้กมาลัยสงกรานต์ไว้รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือว่านำไปฝากนะคะ ฝากญาติผู้ใหญ่ของเราทางบ้านได้เลยนะคะ และเป็นไอเดียเพื่อนเนี่ยทำขายได้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นไอเดียวุ้นวันสงกรานต์อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถทำได้ง่ายมากๆนะคะ โดยใช้วุ้นกะทิทำทั้งหมดนะคะ และต้องขอขอบคุณพิมพ์ดอกแก้วสวยๆจากร้านคุณแพรด้วยนะคะ ถ้าทำออกมาแล้วก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ ดอกแก้วเนาะ แล้วก็พิมพ์กุหลาบนะคะ ได้มาจากร้านของพี่นนท์ปรางนะคะ จะได้กุหลาบลักษณะแบบนี้เลยค่ะนี่ทำออกมาแล้วจะสวยงามแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปฝากญาติผู้ใหญ่ในเทศกาลสงกรานต์นี้ได้ด้วยนะคะทำขายเพื่อประกอบอาชีพเสริม หรือว่าเป็นของขวัญของฝากให้ญาติผู้ใหญ่ของเราได้หมดเลยนะคะ แบบนี้เป็นอีกหนึ่งไอเดียง่ายๆเนาะที่วุ้นแฟนซีจัดสรรมาให้สำหรับเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันสิบเก้า นี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้วุ้นแฟนซีกันด้วยนะคะ